เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเตรียมสร้างฟาร์มว้าย เออ นั่นแหละ เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเตรียมตัวสร้างฟาร์มเหล็กกันนะฮะซึ่งเราก็จะต้องมานั่งเคลียร์พื้นที่ลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วก็เตรียมเนี่ยฮะหาพวกบล็อกสีม่วงเยอะๆเลยด้วยเช่นกันฮะเพราะว่าเราจะใช้บล็อกอันนี้ในการสร้างฟาร์มผมระเบื่อ creeper จริงๆเลยนั่นแหละฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเตรียมตัวสร้างฟาร์มเหล็กกันนะฮะนี่เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยเตรียมวิลเลจเจอร์ให้พร้อมนะฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะไปเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเก้า กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเตรียมตัวทำฟาร์มเหล็กกันนะฮะซึ่งฟาร์มเหล็กอ่ะแน่นอนมันเป็นฟาร์มที่ค่อนข้างสำคัญอยู่แล้วนะฮะแล้วเราก็ทำกันทุกซีซั่นเลยนะฮะนี่เห็นป่ะฮะตอนนี้เหล็กของเราดูโอ้โหน่าสงสารมากเลยเหล็กของเราเหลือแบบแค่เนี้ยนะฮะแล้วทุกทุกวันนี้เนี่ยฮะถ้าผมอยากได้เหล็กคือผมต้องไปขุดแร่ข้างล่างเข้าใจไหมมันเป็นอะไรที่ขี้เกียจและเสียเวลามากเลยดังนั้นฮะคลิปนี้ฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำฟาร์มเหล็กกันดีกว่าเย่ซึ่งเราจะเริ่มจากตรงไหนฮะเดี๋ยวเรามาหาพื้นที่กันก่อนแล้วกันฮะเราจะทำฟาร์มกันบริเวณปุ๊บนี่ฮะผมคิดว่านะฮะนี่เดี๋ยวขอขึ้นมาข้างบนตรงนี้ก่อนปุ๊บขึ้นมาข้างบนตรงนี้ก่อนโอเค นี่ฮะเราจะทำฟาร์มเหล็กกันเลยนะพื้นที่บริเวณแถวๆตรงนี้โอเคป่ะเนี่ยเนี่ยลานโล่งๆตรงนี้เนี่ยฮะน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหมาะหรือเราอาจจะทำบริเวณภูเขาตรงนี้ก็ได้มั้งนะฮะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งว่าเราควรจะทำฟาร์มเหล็กบริเวณตรงไหนดีคือทำฟาร์มเหล็กไกลๆมันก็ว้าวพื้นที่ตรงนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ยอู้ โอเคนี่อะไรเนี่ยผมมีฟักทองด้วยนั่นแหละฮะเดี๋ยว ว้าว ว้าวโอเคฮะเฮ้ยพูดว่าว่าไปแล้วนะฮะแป๊บหนึ่งนะ คือเข้าใจไหมมันบินไม่ได้นี่ฮะพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งๆเฮ้ยก็น่าทำฟาร์มเหล็กเหมือนกันนะเอาจริงแต่ว่ามันดูค่อนข้างห่างไกลไปหน่อยเนาะอ๋อตรงนี้มันพื้นที่สวยอะดูดิหูภูเขาล้อมรอบแบบนี้ด้วยอ๋อ นี่ไงเราก็แบบลงน้ำตรงนี้ไปเลยโอ้โหโอเคอะพื้นที่ตรงนี้สวยเกินไปฮะไม่เอาฮะเดี๋ยวผมคิดว่านะอ่านี่เดี๋ยวเรามาถางป่าบริเวณตรงนี้กันดีกว่าฮะแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าตรงไหนคือตรงไหนที่ผมหลงทางไปหมดแล้วนี่ฮะเดี๋ยวเรามาถางป่าบริเวณตรงนี้กันดีกว่านะฮะนี่เอ่อหมู่บ้านของเราเนี่ยฮะมันอยู่ตรงนี้ถูกต้องป่ะฮะเนี่ยเราก็มาทำฟาร์มเหล็กกันบริเวณแถวๆนี้จะได้ไม่ต้องขนย้ายไกลไงนี่ฮะทำฟาร์มเหล็กบริเวณตรงนี้นะฮะแล้วเราก็โซเดมาคอมวิลเลจเจอร์กันบริเวณตรงนี้เอ่อเดี๋ยวมาดูประชากรวิลเลจเจอร์แป๊บหนึ่งแล้วกันฮะว่าตอนนี้นะฮะประชากรมีประมาณกี่ตัวนะฮะกี่คนนั่นเองฮะวืบสวัสดีฮะ อ้าว เอ็น พี ซี อ้าวโอเคอะ เอ็น พี ซี หายไปหมดเลยนะโอเคฮะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะว่า เอ็น พี ซี จะมีมันมีทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวขอดูพื้นที่แถวนี้แป๊บหนึ่งนะฮะก็มีค่อนข้างน้อยอยู่เหมือนกันนะฮัลโหล ชาวบ้านไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ยฮัลโหลแป๊บหนึ่งนะผมขอตามหาชาวบ้านแป๊บหนึ่งนะฮะชาวบ้านเอ้าสวัสดีลูกโอเคครับนี่แสดงว่าเขาพึ่งโซเดมาคอมกันเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้โห นี่เขามาชุมนุมกันกลางป่าแบบนี้เลยเหรอเนี่ยเอ้ย โหดร้ายไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยโอ้โหพวกชาวบ้านทั้งหลายนี่คือเขาแอบมาแบบเออโซเดมาคอมกันกลางป่าแบบนี้แหมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะฮะโอเคสรุปแล้วตอนเนี้ยฮะชาวบ้านมีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะอยู่ใช่ไหมก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะดังนั้นน่าจะเพียงพอแหละมั้งโอเคฮะเดี๋ยวเรามาฟุบนะฮะโอเคเดี๋ยวขอมาเคลียร์พื้นที่ป่าแถวนี้กันก่อนแล้วกันนะฮะโอ้โหแดดมันจ้าซะเหลือเกินโอ้โหปิด shader แป๊บแดะ ปิด shader แป๊บแล้วแบบหงุดหงิดกับชีวิตเลยนะโอเคเดี๋ยวขอปิด shader แป๊บนึงแล้วกันฮะแดดมันจ้านะฮะเดี๋ยวขอโอเคนี่ฮะถ้ายังจำกันได้บ้านของเราอยู่ตรงนู้นถูกต้องป่ะฮะซึ่งบ้านมันก็เออไม่สวยงามเท่าไหร่หรอกเอาเหอะฮะแล้วเดี๋ยวบริเวณตรงนี้เนี่ยเนี่ยพื้นที่บริเวณตรงเนี้ยฮะเราจะเคลียร์ป่าให้หมดเลยโอเคป่ะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบเออมาทำฟาร์มเหล็กนะฮะซึ่งแถวๆนี้เนี่ยฮะถามว่ามันสามารถทำฟาร์มเหล็กได้กี่ฟาร์มนั่นสิฮะผมคิดว่าจะทำสักประมาณสี่ฟาร์มแล้วกันมั้งเนาะประมาณ สามถึงสี่ ฟาร์มอะไรฮะโอ้โห เป็นเวลามืดอีกแล้ว ขออนุญาตทำอุปกรณ์พิเศษนิดนึงแล้วกันนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบเออมองเห็นอะไรได้ง่ายๆนะฮะอุปกรณ์พิเศษแน่นอนฮะนักก่อสร้างใน Minecraft เขาก็จะใช้กันประจำอยู่แล้วขอเก็บไผ่แป๊บหนึ่งหลายๆคนก็น่าจะพอเดาได้แล้วแหละว่าผมจะทำอะไร scaffolding ไงนี่ไงคือว่าด้วยตอนนี้เนี่ยฮะเรามีฟาร์มเอ่อฟาร์ม monster แล้วถูกต้องป่ะฮะเราก็มีใยแมงมุมที่เยอะมากๆสมัยก่อนเนี่ยฟาร์มแมงมุมเนี่ยเรายังไม่มีไง scaffolding แจ๊ะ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 โอเค และในอนาคตเนี่ยผมบอกเลยฮะถ้าเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ ออกมานะไม้ไผ่อันนี้เนี่ยฮะจะมีประโยชน์มากกว่าเดิมคืออย่างทุกวันนี้เนี่ยฮะไม้ไผ่เราใช้ทำอะไรเราก็เอามาแปลงเป็นแบบเออ stick ลักษณะคล้ายแบบนี้ใช่ไหมอ๋อมันดูไม่คุ้มค่าเลยแต่ในอนาคตฮะมันจะสามารถทำอะไรนะ bamboo block ป่ะแบบบล็อกไม้ไผ่อ่ะอันนี้เรายังทำไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่ หนึ่งจุดสิบเก้า นะฮะเนี่ยถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยฮะเราสามารถทำบล็อกไม้ไผ่ได้ซึ่งก็เป็นอะไรที่ <laughs> สวยงามมากแต่ว่า เอาเถอะฮะมันคือเรื่องของอนาคตโอเคเรามาที่ฟาร์ม monster ของเราตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะโอเคมาเอาผลผลิตแอะนะฮะโอเคมาเอาผลผลิตตรงนี้สักนิดหนึ่งซึ่ง นั่นอะไรแป๊บหนึ่งนะ monster ตัวอะไรอ๋อหมูหมูหมูซึ่งบริเวณตรงนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันอีกทีนึงแล้วกันฮะนี่เห็นป่ะผลผลิตก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนี่ผมไม่ได้มายืน เอ เอฟ เค ตรงนี้เลยนะคือผมก็แบบเดินไปเดินมาอะไรเงี้ย monster เนี่ย monster มันก็ตกมาตายเรื่อยๆแบบเนี้ยฮะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบแหลมเลิศประเสริฐศรีมันดีสองแสงมันดีเด้งดึงมันดึงดึงดอดมากนะฮะอ่าเดี๋ยว scaffolding เราต้องไปทำที่บ้านโอเค อ่ะกลับบ้านฮะตอนนี้คือเรามีพลุเอ้ยขอโทษนะตอนนี้เรามีฟาร์ม monster แล้วเราใช้พลุกันได้อย่างสบายใจเลยสมัยก่อนเนี่ยฮะพลุเนี่ยต้องใช้กันแบบคนขี้งกอ่ะเข้าใจใช่ไหมอยากจะใช้พลุแต่ก็แบบ บินมากไม่ได้ <laughs> gunpowder มีไม่พอนะฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะอยากจะบินยังไงบินไปเลยอ่ะเดี๋ยวขอทำ scaffolding แป๊บหนึ่งพูดมากพูดมากนะฮะนอนน้อยนอนน้อยนะพอนอนน้อยก็จะเป็นลักษณะคล้ายแบบนี้แหละโอเคเอ่อ scaffolding นี่ฮะเราจะทำ scaffolding ปิ้ว เอ่อมันเยอะไปไหมเนี่ยฮะ ครับมันไปหน่อยอ่ะเถอะฮะอย่างน้อยเราก็แบบมองมุมสูงได้ค่อนข้างสบายนิดนึงอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วส่วนที่เหลือก็อ่ะเอามาทำเป็น stick ลักษณะคล้ายๆแบบนี้แล้วกันอ่ะโอเคแล้วก็โยนทิ้งไปแหละแล้วผมจะทำยังไงกับ scaffolding อันเยอะลักษณะคล้ายแบบนี้เนี่ยฮะอ่ะก็เออเดี๋ยวขออนุญาตฝากไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันฮะฝากฝากไว้ก่อนฮะเราเอามาแค่ชุดเดียวก็พอแล้วนะฮะเกะกะเกะกะเอ่อมีอะไรที่ อ่า กล่องเก็บของชั่วคราวแล้วกันฮะว่าด้วยเดี๋ยวเราจะถางป่าถูกต้องป่ะฮะถ้าเราถางป่าเนี่ยเราน่าจะมีพวกไม้หรือเอ่อ sapling อะไรพวกเนี้ยฮะเยอะดังนั้นเดี๋ยวขอมาเคลียร์แป๊บหนึ่งเราจะตัดไม้ไปก่อนโอเคป่ะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาปลูกไม้คืนอีกทีหนึ่งฮะนี่มาแต่เวลาสนุกแล้วสิ ปึ๊บโอเคเราจะตั้งถิ่นฐานบริเวณตรงนี้นะฮะตึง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 นะฮะแล้วก็ กล่องเก็บของเอามาซะเยอะแยะเลย ขออนุญาตบินไม่ใช่สิขออนุญาตต่อตัวขึ้นไปดูข้างบนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะว่าแบบเอ้ยแถวนี้เนี่ยฮะมันสร้างตรงไหนดีตึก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 ขอดูแป๊บหนึ่งคือถ้าบินเนี่ยมันจะยืนอยู่นิ่งๆไม่ได้ไงดังนั้นขออนุญาตเบิ่งสูงๆแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ามุมข้างบนตรงนี้มันดูดีเหลือเกินอ่ะก็เดี๋ยวลักษณะตามนี้เลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะทำฟาร์มเหล็กบริเวณตรงนี้จุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่จุดที่ห้าจุดที่หกประมาณหกฟาร์มไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะรอดูแล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า ที่ผมกำลังเล่นอยู่นี้เนี่ยฮะเราจะเล่นกันได้ถึงกี่ part นะฮะก่อนที่ หนึ่งจุดยี่สิบ จะออกมาจริงๆแล้ว หนึ่งจุดยี่สิบ เนี่ยฮะถ้าอยากจะลองเล่นเลยมันก็มีนั่นแหละฮะไปเปิด experimental เอ่อมันมีให้เปิด หนึ่งจุดยี่สิบ อยู่นั่นแหละฮะแต่ว่าตัวเกมมันก็จะแบบเออบ้าๆบอๆอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะโอเคฮะมามาเริ่มตัดไม้กันเลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาตัดไม้กันเลยแล้วกันฮะแล้วดูชื่อขวานสิฮะชื่อว่าอะไรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแต่ว่าอันนี้เนี่ยฮะเรากำลังจะทำลายสิ่งแวดล้อมนะฮะซึ่งมันก็เออผิดวัตถุประสงค์ของขวานนิดนิด เอาเถอะฮะแล้วป่าแห่งนี้นะฮะมันค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรดังนั้นฮะอันนี้ผมขออนุญาตใช้ระบบเสริมนะฮะอำนวยความสะดวกสบายในการถ่ายทำคลิปฮะตึ๊ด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 ระบบ T-Failure ไปหา mod pack กันเอาเองก็ได้นะเอาจริงก็เนี่ยฮะเวลาตัดไม้มันก็จะแบบร่วงทั้งต้นแบบนี้โอเค ไปหา Data Pack กันเอาเองแล้วกันนะฮะแต่ตัวนี้ฮะมาข้างล่างตรงนี้อย่าไปยุ่งกับนะฮะโอเคฮะตัดไม้ไปเลยฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศเย้อู้มีรังผึ้งตรงนี้ด้วย เราควรจะแป๊บหนึงนะฮะเรามี silk touch ตรงนี้ไหมเรา silk touch silk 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 ไม่มีปล่อยให้รังผึ้งมันลอยตุ๊บป่องตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะซึ่งการตัดไม้ตรงนี้เนี่ยฮะน่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานอยู่พอสมควรเพื่อเป็นการประหยัดเวลา fast forward ภาพดีดนิ้วฮะ โอเคฮะตอนนี้ฮะเราก็เคลียร์ต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องมาเคลียร์ถ้ำตรงนี้สักนิดนึงนะฮะเพื่อที่ว่าเวลาเราทำฟาร์มโอ้แป๊บนึงนะฮะนั่นตัวอะไรเนี่ยโอ้โหเขียวๆโอ้โหหลายตัวเอ้ยติด ไอ้ตุดหมึกคือเวลาเราทำฟาร์มเหล็กอะไรพวกเนี้ยฮะมันจะได้ไม่มี monster ออกมาก่อกวนเข้าใจไหมเพราะว่ามันจะมีมันจะมีพวกแบบเออ zombie apocalypse อะไรอย่างงี้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างงี้ไงฮะก็คือแบบซอมบี้มันจะชอบออกมาเป็นกลุ่มอะไรประมาณนี้ฮะดังนั้นฮะเราจะต้องเคลียร์ถ้ำข้างในตรงนี้ให้สว่างสักนิดนึงนะฮะหวัดดีฮะ โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยเออหวัดดีเย่
เอ่อ ขอโทษครับ
เออจริงๆถ้ำแถวนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรนะเนี่ยถ้ำเล็กนิดเดียวโอ้ทำไม monster มันเยอะจังเลยเนี่ยอ๋อโอเคฮะเดี๋ยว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 เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะไม่ไม่มีนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น creeper ไม่ได้ระเบิดเลย โอ้โห คือจริงๆมันก็ในถ้ำนะเราจะอุดทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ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 อุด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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะเอนี่แหละฮะถ้ำข้างล่าง <laughs> มันก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะตรงนี้มีอีกถ้ำหนึ่งใช่ไหมโอเคฮะขออนุญาตเคลียร์ให้เรียบร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์ในการก่อสร้างกันฮะซึ่งพวกบล็อกที่เราจะใช้ในการก่อสร้างเนี่ยฮะเดี๋ยวผมคิดว่านะเราจะใช้เป็นบล็อกจากโลกดีเอ็นดีกว่านะฮะหรือไอ้เจ้าบล็อก purple นั่นแหละฮะที่มันเป็นสีม่วงๆอ่ะมันก็น่าจะเป็นอะไรที่โอเคอยู่มั้งนะฮะปกติแล้วเวลาเราทำฟาร์มเหล็กเนี่ยเราจะใช้พวกบล็อกสีขาวๆใช่ไหมฮะมันน่าเบื่อนะฮะโอ้ยมันอ่า บล็อกสีขาวๆเนี่ยฮะมันน่าเบื่อดังนั้นฮะเราจะมาใช้บล็อกที่มันตื่นเต้นกับชีวิตดีกว่านะฮะโอเคแป๊บหนึ่งนะขอแปะไฟตรงนี้นิดนึงข้างล่างลงไปได้อีกหรือเปล่าหวัดดีฮะทำไมถ้ำเธอลึกเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหวัดดีโอเคฮะ หมดแล้วมั้ง เอ่อโอเคฮะเรียบร้อยฮะถ้ำแห่งนี้ปลอดภัยเย่ และพื้นที่ตรงนี้อย่างที่บอกมันเป็นถ้ำถูกต้องป่ะฮะเวลาเดินเดินเนี่ยฮะเราก็จะต้องเนี่ยกระโดดข้ามบล็อกมาแบบเนี้ยโอ้ชีวิตลำบากดังนั้นฮะเดี๋ยวเราไปเอาบล็อกดินเนี่ยแล้วเราจะถมพื้นที่ตรงนี้อย่างแนบเนียนเลยดีกว่าก็คือแบบเฮ้ยไม่รู้มาก่อนเลยว่าข้างล่างมีถ้ำนะแจ๊อะไรอย่างเงี้ยผมจำได้ว่าเรามีดินค่อนข้างเยอะฮะแต่ว่ามันต้องอยู่สักที่หนึ่งแถวๆนี้นั่นแหละฮะเดี๋ยวขอตามหาดินแป๊บหนึ่งฮะดินจ๋าโอเคฮะเรามีดินอยู่ตรงนี้ในถ้ำในบ้านเราน่าจะมีดินเพิ่มเติมฮะอ่าดินไม่มีจำได้ว่ามีดินเยอะมากเลยนะโอ้โอเค มาเปิด shader กันต่อนะฮะโอ้ชีวิตดีๆมากเลยเสพติด shader เอาจริงนะฮะเวลาบางคนนะเล่น Minecraft นะต้องเปิด shader ไม่ว่าจะเล่นแบบเล่นคนเดียวไม่ได้อัดคลิปอะไรอย่างงี้ก็ตามนะฮะก็ต้องเปิด shader นะฮะเพราะอะไรฮะภาพมันสวยงามอะไรเงี้ยพี่พี่หอย <laughs> นินทานินทานั่นแหละฮะเวลาเขาเล่นคนเดียวเขาก็แบบเปิด shader นะแบบเออเสพบรรยากาศอะไรอย่างงี้ไงแบบเวลามีการ์ดจอแรงๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องเปิดภาพสวยๆอะไรนิดนึงไงเข้าใจใช่ไหมอ๋อนี่ฮะเราก็จะมาอุดลักษณะคล้ายแบบนี้และระหว่างที่เราอุดเนี่ยฮะเออข้างล่างก็แปะไฟให้สว่างด้วยเช่นกันนะฮะเดี๋ยวขอทำไฟนิดนึงโอเคแปะไฟข้างล่างตรงนี้ให้สว่างให้หมดเลยนี่ฮะเราก็จะอุดแบบนี้อย่างแนบเนียนโอเคเนี่ยพอเราอุดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะแบบเฮ้ยตรงนี้มันเคยมีถ้ำมาก่อนด้วยหรอไม่รู้เลยนะเนี่ยต้องพูดอมลิ้นด้วยนะฮะลิ้นเป็นอะไรก็ไม่รู้โอเคนี่แหละฮะเราต้องห่อลิ้น <laughs> พูดห่อลิ้นเหมือนสำเนียงอินเดียเนาะเวลาพูดก็ต้องแบบห่อลิ้นนิดนึง double click my computer อะไรเงี้ยเวลาพูดก็ห่อลิ้นไปด้วยนะฮะโอเคนี่ฮะเห็นป่ะฮะพออุดตรงนี้เรียบร้อยอ่ะเห็นป่ะเดี๋ยวพอยากขึ้นปุ๊บเนียนนะฮะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแถวนี้มาก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็นั่นแหละฮะมาเริ่มสร้างกันเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะต้องไปโลก The End ด้วยฮะไปเก็บพวกเอ่อ purple block นะฮะหรือ chorus fruit เออนั่นแหละคือใน Minecraft เวอร์ชันอันนี้เนี่ยฮะเรายังไม่ได้ทำฟาร์มบล็อกสีม่วงเลยถูกต้องป่ะฮะดังนั้นเราก็จะต้องแบกสังขารไปเก็บถึงโลก The End นะฮะแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกโลก The End มันก็ออกจะกว้างใช่ป่ะล่ะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมจำได้ว่ามันมีถ้ำทะลุตรงไหนอีกนะอ่าตรงนี้มีถ้ำอีกใช่ไหม อ๋อถ้ำเยอะจังเลยเนี่ยสวัสดีฮะนี่มันถ้ำตรงไหนเนี่ยเอ๊ะถ้ำที่เราเดินผ่านมาปะเอ๊ะใช่ไหมอ่าใช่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 ถ้ำตรงนี้ที่เรามาแล้วโอเคฮะตรงนี้อุดไปได้เลยฮะนี่เจอแล้วอุดไปได้เลยอย่างแนบเนียนแบบนี้โอเคนี่ไงฮะใช้บล็อกดินค่อนข้างเยอะปะล่ะก็ใช้เยอะนั่นแหละแล้วก็มีถ้ำตรงนี้อีกหนึ่งรูใช่ไหมเนี่ยถ้าเดินเดินตกแอกลงไปโอ้ชีวิตลำบากฮะอุดไปเลยฮะไม่มีใครสนใจหรอกนะอ๋อ โอเค สวยงาม
A few moments later.
โอเค ตอนนี้ฮะเราก็ได้พื้นที่โล่งเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราเอา scaffolding เนี่ยฮะมาวางตำแหน่งซะหน่อยละกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องทำฟาร์มเหล็กนะบริเวณตรงไหนบ้าง แล้วมันสามารถทำได้กี่ฟาร์มนะ เดี๋ยวขอเก็บขยะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะเก็บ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 ตอนแรกผมจะสร้างประมาณหกฟาร์มใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาออกแบบกันดีกว่าฮะว่าเราสามารถทำฟาร์มบริเวณตรงไหนบ้างฮะ อันดับแรกฮะเดี๋ยวขอเอา scaffolding มาก่อนไหนดูซิบินบริเวณด้านบนอ่า พอเราตัดต้นไม้เนี่ยฮะมุมมองเราก็จะเปลี่ยนไปนี่ฮะเดี๋ยวเราก็จะวางประมาณฟาร์มที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกน่าจะได้แหละมั้งโอเคฮะเดี๋ยววางตำแหน่งไปก่อนแล้วกันฮะลวกๆชั่วคราวไปก่อนฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะวางตรงนี้อ่ะฟาร์มที่หนึ่ง อ่ะลองดูก่อนอ่ะฟาร์มที่หนึ่งแล้วก็ขยับมาฮะแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แต่ละฟาร์มเนี่ยฮะก็ไม่รู้ดิเอาห่างสักประมาณยี่สิบสี่บล็อกไปก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคฮะประมาณนี้แล้วก็ขอแบบมั่วๆไปก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวทฤษฎีค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งขอแบบลองแบ่งให้มันเท่าๆกันไปก่อนโอเคฮะตรงนี้อีกยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่โอเคฮะก็ประมาณนี้แหละมั้งโอ้พื้นที่มันเหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม อ่ะเดี๋ยวค่อยขยับกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันก็เดี๋ยวขอ mark จุดเอาไว้ลวกๆชั่วคราวก่อนแล้วกันนะฮะนี่ฮะเราก็จะ mark ไว้ประมาณแถวๆนี้แบบลวกๆไปก่อนโอเคตรงไหนนะ โอเคเราแปะแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วเราก็ลองบินดูข้างบนอีกรอบซิว่าแบบเฮ้ยเราควรจะขยับซ้ายขวายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่ามันน่าจะแบบอยู่ไม่กึ่งกลางไหนดูซิฮะตำแหน่งเป็นยังไงบ้างอ่าอ่าขอดูตำแหน่งหน่อยสิตาเอ๋เป็นไงบ้างฮะตำแหน่งตำแหน่งเนี่ยฮะเราควรจะขยับขวามาอีกสักนิดนึงเหมือนกันนะเนี่ยฮะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบนึงแล้วกันฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาขยับเบื้องหลังอีกทีนึงตอนนี้ฮะเราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนแล้วกันฮะอุปกรณ์ที่เราต้องการเตรียมเนี่ยเราต้องการบล็อกสีม่วงจำนวนมากนะหรือไอ้เจ้าบล็อก purple นะฮะไม่ใช่บล็อก purple ด้วยนะถ้า purple มันจะแบบสีม่วงไงแต่นี่มันเขียน purple นะบล็อก purple P U R P U R แพ้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเตรียมพลุไปเยอะๆสักนิดนึงแล้วกันฮะเพราะว่าในโลก ดี เอ นะเนาะเราขี้เกียจมานั่งต่อพื้นฮะมันเสียเวลาดังนั้นนี่ฮะฟาร์ม sugar cane หลังบ้านตัวเองก็เป็นฟาร์มที่แบบสบายสบายนี่แหละนี่เนี่ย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 เย้แล้วก็ทำกระดาษแบบนี้สักนิดนึงปึ๊บแล้วก็ลงมาข้างล่างตรงนี้อ่ะหยิบมาแบบนี้ทำพุปึ๊บปึ๊บอู้ชีวิตดีบอกเลยฮะทำฟาร์ม monster อันนี้เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆมันอาจจะใช้เวลาที่ค่อนข้างยาวนานนะแต่บอกเลยฮะคุ้มจริงๆคือมันก็สร้างง่ายกว่าเวอร์ชั่นก่อนๆนั่นแหละนะฮะโอเคไปโลก The End กันเลยแล้วกันฮะซึ่งในอนาคตฮะถ้าเกิดผมขยันเดี๋ยวผมจะมาทำทาง Nether ให้ดีกว่านี้นะฮะตัวนี้ทาง Nether ของเราค่อนข้างกากแมวมากนะฮะเนี่ยดูทาง Nether ของเราสิเดินทีไรหลงทุกทีเนี่ยมันไม่สวยงามเอาซะเลยเดี๋ยวถ้าขยันเดี๋ยวค่อยว่าอีกรอบนึงแล้วกันนี่ฮะไป stronghold ด้านนี้เดินตรงไปยาวๆฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ โอเคฮะเรามาถึงโลก The End เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะยังจำ End City อันนี้กันได้อยู่หรือเปล่าฮะบอกเลยเป็น End City ที่โชคดีมากๆคือเราเพิ่ง warp มาใช่ไหมนี่เรา warp มาจากตรงนี้ถูกต้องมาฮะ warp มาเสร็จปุ๊บชึบมีเรือเลยโอ้โหเป็นการได้ปีกที่แบบรวดเร็วที่สุดในสามโลกเลยนะฮะโอเคดังนั้นฮะพื้นที่ต้นไม้ fruit ตรงนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวเราก็จะเก็บเกี่ยวกลับบ้านไปเลยแล้วกันนะฮะเย่ต้องห่วงสวยไหมเนี่ยฮะไม่ต้องห่วงสวยหรอกมั้งเนี่ยฮะเราก็จะเก็บพวกเนี้ยฮะกลับบ้านไปเลยแต่ถ้าเกิดกลัวว่าพื้นที่แถวนี้มันจะเละอะไม่เป็นไรฮะเราก็จะบินไปไกลๆสักนิดหนึ่งฮะไปไกลๆสักเกาะสักที่หนึ่งที่มันห่างลูกตาโอเคฮะไปเกาะตรงไหนดีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนี่ฮะเกาะข้างหน้าตัวนี้ก็ได้ฮะเราจะลื้อไปให้หมดเลยคือไอ้พวกบล็อกสีม่วงเนี่ยฮะเราไม่ต้องการเยอะขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าฟาร์มเหล็กเนี่ยฮะมันใช้บล็อกนิดเดียวนะฮะใช้บล็อกแบบหย่อมเดียวเองนะฮะในการสร้างและที่เราใช้บล็อกสีม่วงเพราะอะไรฮะอารมณ์คล้ายๆเหมือนแบบเป็นแคปซูลอวกาศอะไรอย่างนี้ไงเห็นป่ะฮะมีที่มาและที่ไปบอกเลยฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดูมีมูลค่าเมื่อทุกอย่างมีเรื่องราว <laughs> เอาจริงปะล่ะฟาร์มเหล็กของเราเนี่ยก็เหมือนให้ไอ้พวกชาวบ้านเนี่ยฮะไปอยู่ในแคปซูลอวกาศอะไรอย่างงี้ไงแล้วมันก็ผลิตเหล็กให้เราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเมื่อพูดถึงอวกาศก็นี่ไงฮะโลก The End นี่ถ้าเกิดเราเปิด shader ปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศเห็นป่ะฮะ ดวงดาวสวยงามสวยงามนั่นแหละฮะ เราจะต้องใช้บล็อกอันนี้มันน่าจะเข้าดีแหละมั้งโอเคลองดู เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่ผมทำฟาร์มเหล็กโดยใช้บล็อกสีม่วงแบบนี้เนี่ยปกติเราก็ใช้บล็อกคอนกรีตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมน่าเบื่อ และไอ้พวกบล็อก stone brick อะไรพวกนี้ด้วยเช่นกันฮะเราไม่ใช้น่าเบื่อนะฮะเป็นบล็อกที่ว่าแบบเออมันหาง่ายอย่างงี้ไงดังนั้นฮะเราจะต้องใช้บล็อกที่ว่าแบบเวลาเรามองไกลๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบมีความโดดเด่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะดังนั้นบล็อกสีม่วงก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีบล็อกสีม่วงหรือพวกบล็อก Ocean Monument อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มี Ocean Monument นะนะดังนั้นก็เลยอ่ะอาศัยพี่ม่วงไปก่อนแล้วกันนะม่วงโอเค เดี๋ยวขอเก็บเกี่ยวตรงนี้ฮะน่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานอยู่พอสมควรด้วยเช่นกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา fast forward ภาพดีดนิ้วฮะ โอเคฮะตอนนี้ฮะเราก็ได้ chorus fruit มาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะฮะก็นี่ฮะเกือบจะเต็มตัวกันเลยแล้วดูสภาพเกาะดิฮะโล่งเลยเกินฮะฝีมือใคร <laughs> ฝีมือเราเองนั่นแหละฮะซึ่งอันเนี้ยฮะระหว่างที่ผมเก็บเกี่ยวเนี่ยผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเออเราควรจะเก็บเกี่ยวตัวที่เป็น flower ด้วยนี่ฮะผมก็เก็บเกี่ยวดอกไม้มาด้วยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเผื่ออนาคตเราจะได้มาทำฟาร์มคอรัสที่โลกปกติกันนะฮะอ่าโอเคเนี่ยฮะเนี่ยเราจะเนี่ยผมพยายามเก็บเกี่ยวเท่าที่เก็บเกี่ยวถึงอะไรอย่างเงี้ยโอเคป่ะแล้วเราก็ค่อยทุบฐานบริเวณด้านล่างลักษณะคล้ายๆแบบนี้นั่นแหละฮะดอกไม้มันก็เข้าตัวมาเรียบร้อยโอเคฮะเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านแป๊บนึงแล้วกันฮะซึ่งทางกลับบ้านอยู่ไหน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเออ เออแป๊บนึงนะฮะขอดูพิกัดแป๊บนึงทางกลับบ้านก็น่าจะอยู่ประมาณ อ้าวโอเคครับนั่นไงฮะเจอเรือของเราเรียบร้อยทางกลับบ้านก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละฮะแต่ถ้าเกิดสมมติเวลาใครที่มาโลก The End นะแล้วหาทางกลับบ้านไม่เจอก็ไม่เป็นไรฮะเดินทางเข้าสู่จุดศูนย์กลางตรงนั้นไปได้เลยนะแต่ว่าตรงนี้ฮะเรามีทางกลับบ้านดีๆนะเราก็กลับบ้านดีๆแล้วกันนะฮะ
Bye, have a great time.
กลับบ้านกลับกลับ โอเคครับแหมการบินพลเรือนดีเหลือเกินฮะกลับบ้านแล้วก็กลับบ้าน ฮ่าฮ่า แหละ <laughs> ดีไม่ดีไม่ตายแมวนะโอเคฮะเราก็กลับมาถึงบ้านตรงนี้ของเราเรียบร้อยซึ่งไอ้เจ้าบล็อก chorus fruit พวกนี้เนี่ยฮะถามว่าเราจะใช้เยอะขนาดนั้นไหมเราก็คงไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นหรอกฮะแต่ว่าก็เอามาเผาๆเอาไว้ก่อนละกันเพื่อที่ว่า episode หน้าเนี่ยฮะจะได้แบบเออมีใช้งานกันนะฮะอ่ะเปิด shader อีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะเกมค้างอีกแล้ว นี่ฮะมาบริเวณข้างล่าง นี่ใต้บ้านของเราฮะมีที่เผาอำนวยความสะดวกอยู่ฮะใส่เข้าไปเลยปึ๊บนะฮะแล้วมันก็นี่ฮะข้างล่างตรงนี้อันนี้สำหรับใส่ถังลาวานะฮะซึ่งลาวาของเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะข้างล่างตรงนี้ฮะมันก็จะมีเตาเผาลักษณะคล้ายๆแบบนี้อยู่โอเคป่ะฮะซึ่งแป๊บหนึ่งนะลาวาลาวาลาวายังก็ แป๊บหนึ่งนะลาวาลาวา เราควรจะทำถังลาวาเพิ่มเติมเดี๋ยวอนาคตเรามาทำถังลาวาเพิ่มเติมแน่นอนฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะงบประมาณเหล็กของเรายังไม่มีดังนั้นก็ตามเนื้อผ้าไปก่อนแล้วกันฮะนี่ฮะเราก็จะเผาออกมาได้คอรัสพุทแบบนี้โอเค เนี่ยฮะเราก็เอาสี่อันมาลักษณะคล้ายแบบนี้ฮะครับลักษณะแบบนี้ให้เรียบร้อยถ้านี่ไงฮะเราก็ได้บล็อก purple เรียบร้อยฮะอย่างที่บอกฮะมันเขียนว่า purple นะฮะมันไม่ใช่ purple นี่ไง P U R P U R อ่านว่าอะไร purple และข้อดีของไอ้เจ้าบล็อกสีม่วงอันนี้เนี่ยฮะเราเอามา craft แบบนี้ถูกต้องป่ะฮะแล้วเราก็เอามา craft เป็น slab แบบนี้จึ๊บ อ่ะก็ทำเป็นบล็อกครึ่งขั้นแบบนี้ก็ได้แล้วก็เอามา craft ยังไงนะ อ่านี่ฮะเอามา craft ลักษณะคล้ายแบบนี้เราก็จะได้เป็นบล็อก pillar นะฮะบล็อกแบบที่มันเป็นเสาอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคก็มีความสวยที่แตกต่างกันออกไปนั่นแหละฮะก็สามารถเอามาตกแต่งได้อ่าอย่างตรงไหนที่เป็นเสาก็เนี่ยฮะเอามาวางแบบนี้อ่ะเห็นป่ะมีลวดลายหรือจะใช้อย่างนี้ก็ได้อ่ะดูดีมีออร่านั่นแหละฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนั่นคือเรื่องของอนาคตฮะเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราจะมาสร้างกันแต่ว่าใจเย็นฮะอีกนิดเดียวจะ happy ending แป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะเก็บเก็บเก็บเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะว่าไปแล้วเนี่ยมันยังพอมีเหล็กอยู่เหมือนกันนะเนี่ยฮะเดี๋ยวผมคิดว่านะเราจะรวบรวมเหล็กเพื่อสุดท้ายฮะแล้วเราจะไปเก็บลาวากันดีกว่าแป๊บหนึ่งนะผมจำได้ว่าเรามีเหล็กประมาณชุดหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคฮะเดี๋ยวขอรวบรวมเหล็กเฮือกสุดท้ายแป๊บหนึ่งฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้เอามาเผาตรงนี้นะเพราะว่าเวลาเผาเนี่ยฮะมันใช้ มันใช้ไฟเยอะนะนี่ฮะทำถังเลยเย่เย่เย่ทำถังเลยฮะ โอเคสะใจแล้วทำถังมาชุดหนึ่งเย่แค่นี้แหละฮะเหล็กหมดตูดเรียบร้อยสบายใจไทยแลนด์ซึ่งปัจจุบันแหล่งลาวาเอาจากไหนนะฮะนี่ไงฮะโลก Nether แหล่งลาวาเยอะมากยังจำพื้นที่ตรงนี้อยู่ได้ใช่ไหมฮะมันเป็นพื้นที่ที่เรามานั่งขุดหาพวก netherite ใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะมีลาวาตรงเนี้ยฮะออกมาเยอะมากๆเนี่ยเราก็มาตักลาวาตรงนี้ไปในเออ นั่นแหละฮะเราก็มาตักลาวาตรงนี้ไปในตัวเป็นการเคลียร์ลาวาแล้วก็ได้ลาวามาใช้ประโยชน์ด้วยฮะ ไอ คิว สองร้อยโอเคฮะแล้วเราก็จะต้องเดินกลับบ้านโอเคฮะเราก็เอาลาวาเนี่ยฮะใส่เข้ามาในนี้ซึ่งเราก็คงจะต้องรอเผากันไปอีกประมาณชาติเศษๆนี่แหละฮะระหว่างนี้ฮะผมอยากจะบอกว่าผมอยากทำบ้านหลังใหม่มากเลยฮะซึ่งบ้านที่ผมอยากจะทำเนี่ยฮะอยากทำบ้านดินสุดๆเลยฮะไม่ใช่ไม่ใช่ดินเดินฮะดินเนี่ยฮะมันมีหลากหลายชนิดถูกต้องป่ะฮะเช่นเอ่อพวกหมัดอะไรอย่างเงี้ยจะรู้รู้รู้จักใช่ไหมฮะหมัดที่ที่มันคันๆนะฮะไม่ใช่คนละหมัดกันหมัดที่มันเป็นโคลนอ่ะแล้วเอาเอาโคลนมาเผาแล้วมันก็จะได้เป็นดินแข็งอะไรอย่างเงี้ยฮะนั่นแหละฮะมันน่าสนใจดีนะนั่นคือเรื่องของอนาคตฮะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงและก่อนที่เราจะ happy ending กันในวันนี้นะฮะตอนนี้เป็นเวลาค่ำคืนขออนุญาตมาสำรวจชาวบ้านวิลเลจเจอร์แป๊บหนึ่งว่าเฮ้ยตอนนี้ฮะฟาร์ม เอ็น พี ซี ของเราเนี่ยฮะมีปริมาณที่เพียงพอหรือเปล่าอ่ะลองมาคำนวณเล่นๆแล้วกันฮะเราจะมีทั้งหมดกี่ฟาร์มหกฟาร์มใช่ไหมฮะหก หนึ่ง หก หก สาม สิบแปดมีวิลเลจเจอร์เพียงพอหรือเปล่าขอสำรวจแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะมันต้องใช้ เอ็น พี ซี ประมาณสิบแปดตัวฮะเดี๋ยวขอดูซิว่าปริมาณชาวบ้านเขาครบแล้วหรือยังโอ้โห ครบไหมน่าจะ สิบแปดเอ่อน่าจะครบแล้วมั้งมานั่งนับประชากรสักหน่อยสิว่าเฮ้ย เอ็น พี ซี เนี่ยฮะมันมีจำนวนที่เพียงพอแล้วหรือยังนะฮะคำว่าแล้วไม่ต้องกระดกลิ้นนะเพราะมันเป็นลอลิง <laughs> เพียงพอแล้วหรือยัง ภาษาไทยผมพังหมดแล้วโอเคเรามานั่งนับประชากรสักหน่อยสิฮะอ่านับตัวทูตัวทู่แบบไหนนะตัวที่โตเต็มวัยแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดโอเคฮะมีประชากรที่เพียงพอเป๊ะเลยนะฮะค่อนข้างแบบเออพอดีพอดีกับชีวิตเลยนะแต่ว่าตอนเนี้ยอ๋อ เราจะลาก เอ็น พี ซี ไปที่ฟาร์มของเรายังไงดีอ่ะเดี๋ยวเราจะลาก Villager ไปยังไงมันคือเรื่องของอนาคตฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ฮะ Villager ของเรามีปริมาณที่ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะฮะพื้นที่ที่เราจะสร้างฟาร์มก็บริเวณตรงนี้นี่เราก็ mark จุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วบล็อกที่ใช้ในการก่อสร้างก็มีเรียบร้อยแล้วเช่นกันฮะดังนั้นฮะคลิปนี้ครับน่าจะได้เวลา เอาเอาเอานอนก่อนแล้วกันเอานอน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 กล่าวปิดคลิปแบบสวยงามนิดนึงทาดาโอเคฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกล่าวปิดคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปฮะเราจะมาสร้างฟาร์มเหล็กกันต่อฮะบายถ้าชอบซีรีส์ไหมครับเอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย